สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง AEY Auto Import ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดสระบุรีนะคะ ติดกับลพบุรีค่ะ มาส่งมอบรถนะคะ Alphard SRC 2020 นะคะ แล้วเดี๋ยวเอกจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ตัว SRC นะคะ Hybrid เนี่ยมันดียังไงสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราพา มาชมรถพร้อมกับท่านเจ้าของกันค่ะ อันนี้ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจรถ Alphard อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire หรือรถนำเข้าที่เราจัดจำหน่ายอยู่นะคะ ช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนเรามีโปรโมชั่นนะคะ ถึงวันที่ 2 สิงหาคม คือจองมาเนี่ยนะคะ รับสิทธิ์ชิงเงินสดชิงเงินรางวัลมูลค่า 200,000 บาทนะคะ ทุกกรณีนะคะ รับสิทธิ์ชิงรางวัลเลยแล้วเราจะจับฉลากกันวันที่ 2 สิงหาคมค่ะ นี่คือ ช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้อยู่นะคะ พร้อมด้วยแคมเปญดีๆนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 15% และถ้าอยากผ่อนนะคะ ผ่อนนานได้ถึง 72 เดือน และถ้าอยากจะจัดเป็นบอลลูนนะคะ ก็ยังผ่อนได้นานถึง 96 เดือนเลยค่ะ สนใจยังไงทักมานะคะ ค่ะนี่เลย อ๋อ ต้องเอาหน้าเข้า เอาหน้าเข้า เป็นเลิก ที่ว่าต้องรถต้องเอาหน้าเข้าบ้าน
เอาไปรับยา ไปแต่เช้าแล้วเนี่ย
สวยไหมคะ สวยๆเลย มาเลย ขึ้นมาขึ้นมา เอาละค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะน้องกอล์ฟคุณพ่อ ไหนใครเป็นท่านเจ้าของรถเรียนเชิญค่ะคุณแม่คะ ค่ะ นี่เลยนะคะก็
มานี่
ค่ะ
หมดของอะไร หมดอย่าง
ค่ะ เอาเลิกมาดูนะคะมาดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธี รับขวัญรถนะคะรับขวัญแม่ย่านางรถก็คือเป็นประเพณีของคนไทยเรานี่แหละค่ะที่เรามีกันมาแต่ ดั้งแต่เดิมนะคะ ค่ะ คุณก๊อฟบอกว่ารอให้คุณพ่อเป็นคนนั่งคนแรกนะคะแล้วก็ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าบุพการีแล้วก็เทวดาในบ้านเนาะค่ะ ก็ ถือว่าอันนี้ก็ถือคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลที่ดีที่สุดแล้วเนาะเอา ผู้ที่บิดามารดาเรานะคะหรือคนที่เราเคารพนะคะเป็นผู้ ทำพิธี รับรถค่ะ
พระในบ้าน
เป็นพระในบ้านนะคะค่ะ
พ่อเข้าไปนั่ง
ค่ะนี่เลยนะคะคุณพ่อ โทษนะคะน้องก๊อฟติดตามพี่เอ๋นานแค่ไหนละคะเอาไมค์ให้น้องก๊อฟถือ
เพิ่งติดตามได้ตอนที่อยากจะได้เนี่ยแหละครับ
อ๋อเพิ่งอยากจะได้ใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือก
ครับผม
ซื้อรถกับทาง AEY Auto คะ
ก็เห็นจากที่ขายแล้วก็คุณแล้วก็งานติดตามแล้วก็มาส่งมอบด้วยตัวเองเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะมาใช้บริการครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ เป็นไงคะไปที่โชว์รูมคุณพ่อเมื่อวานไปที่โชว์รูมเป็นไงการต้อนรับโอเคไหม
ดีครับดีดีโอเคครับชอบ
ชอบไหมหนูเห็นคุณพ่อถ่ายรูปด้วย <laughs> นะคะพนักงานทุกคนดูแลดีไหมคะคุณพ่อ
ครับดีครับ
ดีนะคะค่ะน้องก๊อฟเข้าไปแล้วรู้สึกอบอุ่นไหม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมหลายคนนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เลยที่เข้ามาที่โชว์รูมเราจะพูดเสียงเดียวกันว่าเข้ามาที่โชว์รูมเนี่ยเหมือนครอบครัวนะคะดูอบอุ่นแล้วก็ไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรเพราะว่านั่นคือบรรยากาศความเป็นกันเองที่
พ่อเขาไม่คุยหรอก
เอ๋บอกเลยค่ะว่านโยบายของเอ๋เลยนะคะพนักงานทุกคนดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนครอบครัวจริงๆนะคะเราดูแลกันแบบนี้จริงๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วทำไมน้องก๊อฟถึงตัดสินใจเลือกเป็นตัว Alphard SRC คะ ตัวไฮบริด
ก็ ครับลองดูครับว่ามันประหยัดครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยอะไรด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะก็ล่าสุดที่ไปที่ใต้มานะคะไปเยี่ยมลูกค้ามาที่เขาใช้ Alphard SRC มานะคะเฮียเจ้าของโรงมังคุดนะคะเขาก็ยืนยันมานะคะเพราะเฮียแกก็ใช้ไปประมาณ6เดือนแล้วแกบอกว่าประหยัดจริงๆนะคะประหยัดอยู่ประมาณ22กิโลต่อลิตรเลยแกขึ้นไปจาก รู้สึกอันนั้นเราไปกันที่จังหวัดอะไรนะคะชุมพรค่ะชุมพรแล้วแกมีต้องเดินทางไปที่จันทบุรีบอกว่าไปกลับเนี่ยใช้น้ำมันแค่ถังเดียวเอง จากชุมพรไปจันทบุรีนะคะอันนั้นก็คือคำยืนยันของลูกค้าแล้วก็ เขาก็บอกว่าคือเขาชอบในเรื่องของอัตราต้นมันดีด้วยมันแรงนะคะตัวนี้มันจะอยู่ที่ 197 แรงม้านะคะสำหรับตัว Alphard นะคะถ้าเป็นตัวไฮบริดรุ่นท็อปสุดนะคะก็จะเป็นตัว SRC คันนี้แต่เรามีตัวเริ่มต้นด้วยถ้าตัวเริ่มต้นนะคะก็จะมีทั้ง Vellfire แล้วก็ Alphard X Hybrid เหมือนกันนะคะในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,790,000 เป็นตัวระบบไฮบริดนะคะเหมือนกันซึ่งจะได้ 197 แรงม้าได้ระบบ E4 นั่นก็คือการยึดเกาะติดถนนนะคะในเรื่องของการขับขี่นะคะมันจะได้ในเรื่องของการเกาะถนนได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของประหยัดน้ำมันเครื่องเงียบด้วย ค่ะนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เอกต้องขอให้ลูกค้า ให้เพื่อนๆชมรถนิดนึงนะคะว่า SRC กับตัว SC ต่างกันยังไงแทบไม่ต่างกันเลยค่ะคุณพ่อค่ะนะคะภายในเหมือนกันหมดนะคะภายในต้องบอกก่อนค่ะว่าเหมือนกันหมดสำหรับตัว
ครับ
2020 นะคะหาภายในและก็ภายนอกต่างกันที่เครื่องและก็แม็กค่ะเพราะว่าถ้าตัว SRC พี่แนะนำนะอย่าไปเปลี่ยนแม็กนะคะเพราะว่าสเปคของเขาคือมันเป็นระบบ E4 นะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยก็คือเป็นการ เหมือนกับกระจายกำลังของล้อนะคะเพื่อเป็นพลังงานไปเก็บที่แบตเตอรี่แม็กเขาแนะนำไม่ควรเกิน 17 นะคะค่ะนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะคุณพ่อ
ครับ
ค่ะเป็นไงคุณพ่อวันนี้รับรถสวยไหม
สวยครับ <laughs> ครับ
ค่ะนะคะค่ะ ค่ะ
ภูมิใจครับ <laughs> ครับถูกใจ
ถูกใจนะคะค่ะมากันถึงที่เลยแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะพาเอไปกินข้าวกันด้วย
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อร่อยปากอีกแล้วค่ะทุกทิศทั่วไทยเอและทีมงานกินฟรีทั่วถึงอีกแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> ไหนขอไลค์หน่อยค่ะคุณพ่อขอไลค์กันหน่อยไลค์แล้วต้องพูดว่าเยี่ยมจริงจริง <laughs> ขอบคุณมากเดี๋ยวเราพาชมรถกันคุณจิ๊บอธิบายไปพร้อมๆกันเลยแล้วนี่เรามีพ็อปนะคะนี่เขาบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนอ๋อเรายังไม่ได้ยินดีต้อนรับกันเลยมาลืมเอาละค่ะคุณพ่อค่ะขออนุญาตทำพิธียินดีต้อนรับนิดนึงอ่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณพ่อน้องกอล์ฟและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ครับ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด
ครับ
รับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยค่ะ
ครับ
รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทุกการเดินทางนะคะขอให้มีความสุขและมีรอยยิ้มค่ะตลอดทั้งคันรถเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอให้คุณก๊อฟอ่านสโลแกนของเรานิดนึงเนาะ
ใช่ น้องก๊อฟอ่านสโลแกนของบริษัทพี่หน่อย
ค่ะ
ครับเต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจ ห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว AEY Auto Import ครับผม
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดแพ็กเกจนะคะถ้าสมมติว่าลูกค้าของเราที่ซื้อรถกับเรานะคะจะมีหมอนนะคะที่มีเฉพาะก็คือใบเดียวในโลก นี่คุณพ่อใบเดียวในโลกจริง มีคุณเอมีปีกนะคะ พร้อมที่จะ โอบกอดลูกค้านะคะ อยู่ในอ้อมแขนนะคะ พร้อมกับรูปรถของลูกค้าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเป็นลูกค้านะคะ เป็นน้องก๊อฟแล้วก็เป็นแฟนสาวสวย ซึ่งจะมีข่าวดีกันเร็วๆนี้ <laughs> น่ารักที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะมีเป็นร่มนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะแดดเลยจะฝนเอ่ยนะคะ ก็ AEY ปกป้องได้ค่ะ เพียงอยู่ใต้นี่เลยปีกค่ะ ปีก AEY นะคะ พร้อมกับจะมีแก้วนะคะ แก้วร้อนแก้วเย็น แล้วก็ถุงผ้านะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ที่เราถือไปไหนมาไหนเนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่าเรามีรสนิยมในการขับขี่รถนำเข้าค่ะนะคะ นี่เลยค่ะร่ม
ครับ
ค่ะสวยไหมคะคุณพ่อ
ไปครับ
ชอบไหมสรุปชอบของแถมหรือว่าชอบรถคะ
ชอบ ก็ชอบทุกอย่างนะครับ
ชอบทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> เอาละค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวคุณจิ๊บขอเชิญพาชมรถนิดนึงค่ะ ดูการใช้งานด้วยเนาะ
มาปืน
ค่ะ คุณจิ๊บอธิบายเลย
รุ่นนี้นะคะเป็น Alphard นะคะ SRC นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฮบริดนะคะ สังเกตจากตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีฟ้าเห็นไหมคะ ตัวนี้จะแสดงถึงสัญลักษณ์ไฮบริดค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วค่ะ คันนี้สวยๆเลย ภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ระบบความปลอดภัยถ้าคันนี้มาครบนะคะ พวกจุดอับสายตาตัวป้องกันการชนนะคะ ตัวเปลี่ยนเลนนะคะ
สวยนะสีดำ
ด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หุ้มหนังมาให้แล้วก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์มาด้วย ปรับไฟฟ้านะคะ ไฟด้านในนะคะ Ambient Light สามารถเปลี่ยนได้ถึง 16 สีนะคะ คันนี้สวยๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ และถ้าสมมุติลูกค้าจองในงานภายในเดือนนี้นะคะ ก็คือได้รับส่วนลด ลุ้นรางวัลนะคะ 200,000 บาท จับรางวัลวันที่ 2 นะคะ
พาชมรอบคันก่อนค่ะช่างกล้อง
ด้านหลังคันนี้ลูกค้าติดประตูไฟฟ้ามาเพิ่มนะคะ จากปกติถ้า เป็นรุ่นธรรมดามันจะเปิด
ค่ะ อ๋อคันนี้ติดกันสัตว์นะ
ปิด ไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะ
ไม่ใช่ติดค่ะเขาจะกลัวในเรื่องของ ขับตัวลง
คันนี้เป็นรถตู้อเนกประสงค์นะคะ สวยงามมากหรูหรามากค่ะ สัญลักษณ์ไฮบริด รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
เชิญหน่อยค่ะ คุณพ่อเชิญปิดคลิปนิดนึง นี่เลยนะคะถ้าตัวไฮบริดนะคะดูง่ายๆนะคะเวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะเห็นตัวกระจังหน้าตรงนี้นะคะเป็นสีฟ้าซึ่งสีฟ้านะคะเป็นสัญลักษณ์ของ รถที่ปลอดมลภาวะเป็นพิษค่ะนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเชิญน้องก๊อฟนิดนึงนะคะ
<laughs> เดี๋ยว
ท่านไหนสนใจยังไงก็สอบถามมาได้นะคะของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแคมเปญเนี่ยเราจะมีแคมเปญทั้ง จัดไฟแนนซ์นะคะด้วยการที่ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 15% นะคะแล้วก็เราก็จะมีนอกจากจัดไฟแนนซ์แล้วเราก็จะมีเป็น leasing เพื่อไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้เต็มจำนวนนะคะพร้อมด้วย มีเป็นแคมเปญบอลลูนด้วยนะคะค่ะก็น้องก๊อฟพอจะบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่า สนใจรถนำเข้าอย่างเงี้ยแนะนำ AEY ได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าสนใจนะครับก็ดูตามเพจนะครับผมแล้วก็ส่วนมากผมดู YouTube ก็คือเปิดเข้าไปปุ๊บก็เจอแต่คุณเอเลยครับผม
เจอแต่คุณเอคุณเอหลอกหลอนตลอด ยั่วตลอดจนต้องซื้อเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะนะคะ
ไปถึงกรุงเทพเลยค่ะ
ยั่วไปถึงกรุงเทพค่ะ นะคะก็จริงๆก็ช่วงนี้เราก็รณรงค์เนาะไทยเที่ยวไทยกันเนาะเพราะโดยปกติแล้วจริงๆคุณก๊อฟอยู่ที่ ที่ไหนนะคะปากช่องที่เที่ยวเยอะมาก อากาศดีมากใช่ไหมคะค่ะนะคะก็เชิญชวนนะคะตอนนี้ก็รณรงค์เขาบอกว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะคะก็ต้อง เที่ยวกันค่ะออกเที่ยวกันนะคะไทยเที่ยวไทยก็สถานที่ท่องเที่ยวปากช่องมีเยอะไหม ค่ะนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ ลอง search Google ดู <laughs> คุณก๊อฟดูเขินๆ <laughs> ค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆก่อนนะคะแล้วก็สำหรับสถานีต่อไปนะคะ
ค่ะ
Next Station พิษณุโลกวันพรุ่งนี้ค่ะก็เจอกันกับเอและทีมงานนะคะ
อยากให้ฝากในเรื่องของจัดงานค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปลายเดือน
เดี๋ยววันที่เราต้องบอกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการจัดงานที่โชว์รูมนะคะวันที่31สิ้นเดือนนี้ 31 กรกฎาคมแล้วก็ 1 2 นะคะก็คืออย่างที่บอกไปว่าแคมเปญของเรานะคะต้องจองเดือนนี้นะคะก็คือรับสิทธิ์ชิงรางวัลเงินสดมูลค่า 200,000 บาทสำหรับในงานของเรานะคะจะมีไทแคนนะคะที่มาโชว์ตัวเป็นๆนะคะพร้อมกับ
ใช่ค่ะ
New Harrier 2021 คันแรกในประเทศไทยอีกแล้วค่ะนะคะเรียนเชิญมาชมกันพร้อมรถหลากหลายนะคะรถที่เราจะมาโชว์ก็จะมีมินิ GP เลขพิเศษนะคะพร้อม number พิเศษค่ะแล้วก็จะมีเป็น GTR นะคะโอ้มีหลากหลายเลยและมหกรรมรถยนต์มือสองจากผู้ใช้งานจริงด้วยนะคะสนใจยังไง ลงทะเบียนไว้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีปาร์ตี้มีกิจกรรมเล็กๆทานอาหารกันอะไรกันอย่างเงี้ย
ใช่ ยังไงต้องเรียนเชิญคุณก๊อฟเลยลูกค้าวันที่2เราจะมีปาร์ตี้ลูกค้าค่ะลูกค้าเรา
ใช่เรียนเชิญน้องกอล์ฟคือ ใช่วันที่2จะเป็นปาร์ตี้ของลูกค้าของ AEY ทั้งหมดจะได้ไปพบเจอกันเพราะว่าปีนี้คงพาไปเที่ยวแรลลี่กันไม่ได้เนาะก็จะพาก็เลยว่าจัดปาร์ตี้ meeting กันสำหรับ ครอบครัว AEY วันที่2ค่ะก็จะเป็นลูกค้าเราทั้งหมดนะคะมา enjoy กันนะคะค่ะเอาละค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยงั้นเราลาก่อนเนาะคุณพ่อเดี๋ยวจะได้ดูรถกันเนาะเดี๋ยวไปลองขับกันเอาละค่ะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะคุณพ่อบ๊ายบายหน่อยทำท่าบ๊ายบายน่ารักสวัสดีค่ะ ค่ะ จิ๊บบอกเลย
ร่วมงานนะคะสามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่เบอร์โทร 02-587-4666 นะคะแล้วก็ 086-668-1999 ค่ะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้บริการและให้คำแนะนำอยู่นะคะสนใจรุ่นไหนทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ
โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่รามอินทรานะคะกม.14 ค่ะใกล้แยกมีนบุรีค่ะ